ครับที่มากันในวันนี้ครับ ผมสุประโชติชัยสัตย์ครับผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล หมวกอีกใบก็คือรองประธานรองประธานคณะกรรมาธิการพลังงานครับผม ที่ผมเชิญทุกท่านมาในวันนี้นะครับ ความจริงแล้วเนี่ย งานแถลงข่าวหัวข้อในวันนี้ผมอยากจะให้มันเกิดช้าขึ้นกว่านี้อีกนิดนึงหรือว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยอยากจะให้ไม่เกิดเลย แต่ว่าจากอัตราค่าไฟในช่วงต้นปีหน้าที่ออกมารวมไปถึงมาตรการที่รัฐบาลใช้เนี่ย ทำให้ผมต้องมายืนที่จุดนี้ในวันนี้ครับ สิ่งที่รัฐบาลเศรษฐา อ้างว่าเป็นผลงานของรัฐบาลเองในการลดค่าไฟเหลือ สามบาทเก้าสิบเก้า ต่อหน่วย กำลังจะหมดไปครับ เพิ่งลดได้ไม่ทันไรค่าไฟของพวกเรากำลังจะเพิ่มขึ้น เพราะว่าล่าสุดวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมาครับ คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือกกพ.มีมติเห็นชอบครับให้ปรับค่า เอฟ ที ขึ้น สำหรับเดือนมกราคมถึงเมษายนปีหน้า เพิ่มขึ้น หกสิบเก้า สตางค์ครับจะซึ่งจะทำให้ค่าไฟเนี่ย พุ่งจาก สามบาทเก้าสิบเก้า ไปแตะ สี่บาทหกสิบแปด บาทต่อหน่วยทันที ซึ่งหลายคนก็จะตั้งคำถามกันนะครับว่าทำไมอยู่ดีๆค่าไฟถึงเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดด ทั้งๆที่ต้นทุนค่าไฟของต้นปีจริงๆแล้วเนี่ยมันอยู่แค่ สี่บาทห้าสตางค์เท่านั้น แล้วไอ้ส่วนเกิน หกสิบสี่ สตางค์เนี่ยมาจากไหน วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังครับแต่ว่าก็ต้องบอกก่อนเลยครับว่านี่คือสิ่งที่พวกเราพรรคก้าวไกลพยายามพูด เกี่ยวกับมาตรการที่รัฐบาลใช้มาโดยตลอดว่าถ้าทำอย่างนี้อัตราค่าไฟมันจะเพิ่มขึ้น อย่างกระทันหันโดยที่ประชาชนจะตั้งตัวไม่ทัน ทีนี้ก็ต้องย้อนกลับไปครับว่ามาตรการในอดีตที่รัฐบาลใช้เนี่ย เพื่อที่จะลดค่าไฟให้กับประชาชน วิธีหลักๆก็คือการที่ให้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตหรือกฟผ.เนี่ยครับเป็นคนแบกรับต้นทุนค่าเชื้อเพลิงค่าไฟไว้ก่อน ซึ่งล่าสุดรัฐบาลเศรษฐาก็ใช้วิธีเดียวกันครับ ในการลดค่าไฟให้กับพี่น้องเหลือ สามบาทเก้าสิบเก้า แต่ว่าตัวเลขที่ส่วนทางตรงกันข้ามครับคือภาระหนี้ที่การไฟฟ้าแบกรับไว้พุ่งสูงแตะระดับ เก้าหมื่นห้าพัน ล้านบาท จนทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะครับก็ออกมาแสดงถึงความกังวล ว่าการมีมติให้ยืดหนี้ก้อนนี้ออกไปเนี่ยจะทำให้สร้างต้นทุนให้กับการไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขาดสภาพคล่อง กระทบต่อความน่าเชื่อถือในการชำระหนี้ขององค์กร ส่งผลต่ออัตราดอกเบี้ยต้นทุนทางการเงินที่เพิ่มสูงขึ้นซึ่งแน่นอนครับสิ่งที่ผมกล่าวมาเนี่ยก็จะหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะส่งผลต่อค่าไฟของพี่น้องประชาชนในอนาคตอย่างแน่นอน แต่ว่ามันเหมือนจะน่ากลัวครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขาดสภาพคล่องหรือความน่าเชื่อถือก็ตามมันไม่เคยเกิดขึ้นจริงครับทั้งในอดีตรวมไปถึงคาดว่าจะไม่เกิดขึ้นในอนาคต เพราะสิ่งที่รัฐบาลหรือการไฟฟ้าทำ ก็คือการขึ้นค่าไฟของประชาชนเพื่อจะเอาเงินมาจ่ายหนี้แทน ถ้าจะพูดให้ง่ายเลยนะครับก็คือการไฟฟ้าเนี่ยมีหน้าที่แบกหนี้ไว้ชั่วคราวรอการขึ้นค่าไฟเพื่อที่จะเอาเงินมาจ่ายหนี้เราจะพูดอย่างนี้ก็ไม่ผิดครับ ซึ่งก็ได้มีการคำนวณไว้นะครับว่าถ้าหากจะต้องมีการใช้หนี้กว่าแสนล้านบาทที่แบกอยู่ตอนนี้เนี่ยจะสามารถทำได้จะสามารถทำได้อย่างไร ก่อนที่จะมีการเคาะอัตรา สี่จุดหกแปด บาทออกมาครับกกพ.ได้มีการเสนอสามแนวทางครับสามอัตราค่าไฟสำหรับการใช้หนี้ กรณีแรกครับในการที่ต้องการให้การไฟฟ้าเนี่ยสามารถใช้หนี้ทั้งหมด ภายในระยะเวลาสี่เดือนเนี่ยค่าไฟจะอยู่ที่ ห้าจุดเก้าห้า บาทซึ่งเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากระดับปัจจุบันนะครับ กรณีที่สองก็คือต้องการให้ใช้หนี้ภายหมดภายในหนึ่งปีค่าไฟจะอยู่ที่ สี่จุดเก้าสาม บาท และกรณีสุดท้ายครับกรณีที่สามก็คือ ยืดระยะเวลาการใช้หนี้ออกไปเป็นสองปีค่าไฟก็จะอยู่ที่อย่างที่เราเห็นกันครับ สี่จุดหกแปด บาท ซึ่งถือว่าโชคดีนะครับกับการที่ทางกกพ.มีมติเลือกกรณีที่สาม ที่ส่งผลกระทบต่อประชาชนน้อยที่สุดแต่ก็จะเห็นได้ครับว่า มาตรการยืดหนี้ที่รัฐบาลใช้ หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยกับการที่จะต้องขึ้นค่าไฟอย่างก้าวกระโดด ในทีเดียว เมื่อมีการหมดโปรโมชั่นอย่างที่เราเห็นกันในวันนี้